สวัสดีครับตอนนี้เราจะไปไหว้ขอพรนะครับมาอยู่ที่พระบรมอนุสาวรีย์ครับรัชกาลที่1ครับที่จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอเมืองนะครับนี่ก็ จะไปไหว้วันนี้เป็นวันที่7 2568นะครับเป็นวันคล้ายวันสวรรคตของพระองค์ครับจะไปกันเลยครับ นี่ก็ อยู่บริเวณ เหมือนอยู่ใจกลางกลางนะครับใจกลาง กลางกึ่งกลาง <laughs> ขวามือก็นะครับรถเกษตรแล้วก็ข้างหน้าอารีนา ช้าง สวยครับมี รูปโลหะเต็มเลยครับ รูปนิ่งเลย ปกปักรักษา ขอถ่ายรูปหน่อย เขียงนิดนึงเขียง ครับวันนี้ก็วันดีครับวันที่7กรกฎาคม2568ก็ได้มาขอพร ครับสวัสดีครับวันนี้วันที่7กรกฎาคมกันยายน2568ครับก็ได้มาขอพรให้ พระองค์ปกปักรักษาบ้านเมืองเรานะครับให้ ตนพ้น ศัตรูนะครับรอบๆหรือใครที่มารุกรานประเทศไทยนะครับวันนี้ก็ซึ่งพระรัชกาลที่1ก็สวรรคตวันที่7กันยายน 2352ก็หลายปีนะครับ2552ไปบวกลบ <laughs> ละ 300-400 ปีแล้วนะครับนั่นก็ ยึดงานอยู่กลาง สี่แยกเมืองบุรีรัมย์ ครับวันนี้ที่7กรกฎาคมกันยายน68ครับหลังจากนี้ก็จะมี ตอนเย็นครับ 3 โมงเย็นก็จะปิดถนน 5-6 โมงเย็นก็จะมีการ รำบวงสรวง รอบ องค์ท่านนะครับอนุสาวรีย์ ปฐมอะไรอนุสาวรีย์ ปฐมบรมอนุสาวรีย์ครับรัชกาลที่1ครับ ชื่อเดิมของท่านคือตำแหน่งคือพญามหากษัตริย์ ครับ ลบ ทุกที่นะครับทั่วไทยแผ่นดินไทยให้คงอยู่ครับวันนี้วันที่7กรกฎาคมครับอำเภอเมืองจังหวัด
กันยา
กรกฎาคมกันยา68วันนี้ อยู่ที่ตัวเมืองบุรีรัมย์ครับดูหมุนตามผมครับ นี่ครับมีศาลากลางราชภัฏบุรีรัมย์ครับ ถ่ายรูปให้พ่อหน่อยครับ เดี๋ยวไปดูสนามแข่งรถเขาแข่งเรือแข่งรถอะไรกันแข่งรถมอเตอร์ไซค์ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับโชคดีไม่ตั้งใจสวัสดีครับ